สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูรถหนึ่งคันนะครับ ที่แบบว่าเพียบพร้อมกันเหลือเกินนะครับ แล้วก็อำนวยความสะดวกกัน พอสมควรด้วย แล้วก็ตัวรถเนี่ย สวยและก็เท่กันทีเดียวสำหรับใครที่อยากรู้แล้วว่าเป็นรถอะไรไปดูกันเลยครับ นี่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมานำเสนอนะครับ เจ้านี่เลย Honda Accord นั่นเองนะครับคันนี้นะครับจะเป็น สองจุดศูนย์ อี แอล นั่นเองนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับตัวนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าโมเดลยังไม่ได้เก่ากันทีเดียวนะครับแล้วก็สภาพยังสวยงามกันอยู่ทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับมาพร้อมกับนี่เลยล้อแม็กนะครับขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนี่ดูสภาพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพาดูโดยรอบกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเอง Honda Accord คันนี้นะครับจะเป็นสีขาวมุกนะครับ สังเกตง่ายๆเห็นปะมีประกายเลย แอบเห็นฝุ่นนิดนึงนะขออนุญาตเช็ดนิดนึงนะครับนี่จะเป็นประกายเม็ดๆนะครับ สีขาวมุกสวยงามกันทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ ด้านข้างด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ดู body โดยรวมนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับ ขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะครับ นี่ จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์ให้มาด้วยด้วยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ถอยหลังนะครับ มี สองจุดให้นะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเอง แต่เดี๋ยวผมก่อนจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับ ตัว Honda Accord คันนี้นะครับกุญแจเขานะครับจะเป็นกุญแจอัจฉริยะ Immobilizing นะครับ เป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ สามารถกดปลดล็อกหรือล็อกตรงนี้ได้ หรือว่ากดฝาท้ายก็ได้นั่นเอง หรือจริง ๆ แล้วอ่ะเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องขึ้นเอาขึ้นมากดนะครับ เราก็แค่ใส่ในกระเป๋าจบ ปลดล็อกรถ หรือล็อกก็กดตรงนี้ Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับ ด้านข้างของเขานะครับจะเป็นลายไม้นะครับ สีดำนะครับ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ดูภูมิฐานไปในตัวด้วยนั่นเองนะครับ มีในส่วนของตัวปรับกระจกนะครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวกระจก สี่บานนะครับ แต่ตัวสี่บานนี้จะเป็น power window เฉพาะ เฉพาะฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับ เห็นไหมจะเขียนว่า auto ฝั่งเดียวนะครับ คือเขาจะมี สอง จังหวะนั่นเองนะครับ เวลากดนะครับในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ มี template ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ Honda Accord แต่ตรงนี้จะไม่เรืองแสงนะครับ เบาะนะครับ ครับ เบาะไฟฟ้านะครับ นี่เจ็ดทิศทางนะครับ ดูสภาพเบาะกันก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับ นี่ฟึบนี่สภาพเบาะนะครับ ถามว่ามีผ่านการใช้งานมาไหมมีนะครับ แต่คือสภาพคือเขาก็ดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ ไม่ไม่ได้ว่าแบบโอ้โหแตกลายงานแบบ อันนี้ก็คือผ่านการใช้งานนะครับมานะครับเขาก็จะมีแบบลักษณะย่นย่นนิดนึงนะครับ นี่แต่คือมีการดูแลรักษาอย่างดีอ่ะมาดูข้างในกันอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Memory Seat ตรงนี้นะครับ เราสามารถเมมตัวเบาะนั่งได้นะครับ ในกรณีที่แบบว่ารถคันนี้มีคนนั่ง ไม่ใช่คนนั่งสิคนขับนะครับเอ่อเป็นภรรยานะครับ ซึ่งลักษณะไซส์ก็อาจจะเล็กนิดนึงนะครับ เขาอาจจะปรับเบาะให้เลื่อนเข้ามาใกล้ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ก็สามารถเซตได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับคุณผู้ชายนะครับ ตัวใหญ่นิดนึง ก็อาจจะเซตให้ตามสรีระในการขับนะครับ มาที่สองก็เวลาขับขึ้นรถอะก็แค่กดหนึ่งกดสองเท่านั้นเบาะก็จะปรับให้เลยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้เป็น Memory Seat นะครับที่สามารถเมมได้แค่สองจุดนั่นเองนะครับ มาดูด้านในกันครับ ด้านในนะครับเอ่อมีในส่วนของตัว Push Start นั่นเองนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนเนาะแอร์แอบร้อนอ่ะ <laughs> พวงมาลัยนะครับ อลังการงานสร้างมากนะครับ พวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับลายไม้นี่ เดี๋ยวขออนุญาตซูมโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่เห็นไหมลายเขาจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ จะจะไม่เหมือนตรงคอนโซลกลางที่แบบเห็นชัดเจนเลยนะว่าเป็นลายไม้แต่ก็ทำให้ texture ในการจับนะครับ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนิดนึงนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวควบคุม multifunction นั่นเองนะครับ ทางด้านขวานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวควบคุม cruise control นั่นเองนะครับ เสียงแตรเป็นเสียงเบนซ์นะ นะ ให้ได้ยิน ในส่วนของตัวเรือนไมล์ครับ ให้ซูมดูเลยครับ นี่ไม่ต้องพูดเยอะครับ ให้เห็นจะๆเลยนะครับ เลขไมล์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวจอนะครับ จอของ Accord คือเป็นเอกลักษณ์มากนะ คือต้องมีสองจอนะครับ ทั้งจอตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นในส่วนของตัวทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอแสดงผลด้านบนนั่นเองนะครับเอออันนี้ก็แปลกนิดนึงนะ คือแบบเออจะแสดงผลแยกทำไมสองจุดเนาะ คือจอตรงนี้ก็มีแล้วจอตรงนี้ก็มี แต่มันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่มีใน Honda Accord นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว แอร์ ครับ แอร์ เป็น แอร์ ดิจิตอลนะคะ สามารถแยกโซนได้ซ้ายขวานะครับ นี่คอนโซลคือเหมือนเขาไล่ระดับมา ให้ให้สำหรับตรงเนี้ย เป็นสำหรับ ผู้โดยสารเออเป็นคนขับแต่ส่วนตรงเนี้ยให้สำหรับเป็นผู้โดยสารที่นั่งแล้วเขาสามารถกดทัชได้เลยคือให้ให้คนคนขับอะมองด้านบนให้เอ่อคนนั่งข้างอะสามารถทัชเพื่อปรับได้นะครับในกรณีที่แบบว่าขับเราก็เอ่อมองไปเรื่อยนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Push Start มาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ สามารถเก็บของได้ลึกมากนี่ นี่ดิดูดิคือทั้งมือผมเลยนะผมขออนุญาตแบบหยิบ iPhone ขึ้นมานิดนึงนะครับ คือ iPhone ก็สามารถใส่ได้อันนี้ สิบ สิบ อาร์ นะก็คือ ใส่ได้แนวนอนเต็มเครื่องเลยแล้วมีพื้นที่เหลือด้วยใส่ได้ประมาณสามเครื่องนะอ่ะ ออกมาก่อนนี่ นี่นะครับใส่ได้ ตัวพัดคือถ้าเกิดเป็นตัว Mac อ้อ Mac ก็น่าจะใส่ได้อยู่เพราะมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับด้านข้างแล้วก็มีในส่วนของตัวด้านล่างตรงนี้ด้วย คือแบบว่าช่องเก็บของคือแบบเยอะมากนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord นี้อันนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็เป็นที่ใส่เหรียญนะครับหรือจริงๆไม่ใส่เหรียญก็ได้เป็นที่เขี่ยบุหรี่ตรงนี้นั่นเองนะครับอืม เมื่อกี้ใครได้ยินไหมคือแบบว่าแค่เปลี่ยนเกียร์ เสียงประตูก็ล็อกแล้วอันนี้ก็คือเป็น มีติดมาให้แล้วในรถคันนี้นั่นเองนะเปลี่ยนเกียร์ก็คือแบบเนี้ยแค่เปลี่ยนเป็นเกียร์ R ก็คือล็อกแล้ว นะครับแล้วก็ส่วนคันนี้จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ กล้องถอยหลังของเขานะครับ เส้นปะนะครับก็สามารถเลี้ยวได้ตามล้อเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมออกก่อนนะนี่ นะครับอันนี้คือหมุนพวงมาลัยเส้นปะก็จะเลี้ยวตามด้วยนะครับเพื่อให้เรารู้รัศมีในการเลี้ยวนั่นเองนะครับเวลาเลี้ยวเข้าจอดนะครับ มีในส่วนตรงนี้นะครับ ที่วางแก้วนะครับที่วางแก้วตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าอุ้ยโบโบอย่างนี้แล้วแบบแก้วกลิ้งไปกลิ้งมานะครับนี่เขาจะมีตรงนี้ นี่วางกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อให้แบบว่าสามารถวางได้สองแก้วนั่นเองนะครับจริงๆแก้วกั๊บใหญ่ๆหนึ่งแก้วอ่ะคือสามารถวางได้เลยนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ปิดขึ้นมาก่อนแล้วก็ในส่วนของนี้อาจจะเป็นที่วางเหรียญก็ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวม่านไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนนะฟึบ นี่เสียงเงียบมากไม่ได้ยินเลยอ่ะ เบามาก นะครับสำหรับม่านไฟฟ้านั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับ ชึบชึบ ผมชอบเสียงปิดประตูของเขานะมันตึบ มันดูมีความแน่นดีนะสำหรับเจ้าตัว Honda Accord Gen นี้นั่นเองนะครับในส่วนของตัวเอ่อม่านเมื่อกี้ที่บอกแล้วว่ามีม่านหลังด้วยม่านด้านข้างก็มีมาให้ด้วยนั่นเองนะครับนี่ ขออนุญาตแบบว่าใส่นิดนึงนะครับ นะก็สามารถกันแดดในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวลายไม้คือมีทุกจุดเลยนะครับแม้ว่าแม้กระทั่งด้านหน้าคอนโซลกลางนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีมาให้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ทิ้งขยะนะครับสามารถแบบว่า ใส่ขยะก็ได้นะครับแล้วก็ดึงออกมาเวลาแบบว่าทิ้งขยะนั่นเองนะครับมีเพจด้านหลังให้ด้วยนะครับเขียน Honda Accord ดูสภาพเบาะด้านหลังกันก่อนขออนุญาตแบบว่าแกะออกนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ให้ทุกท่านได้เห็นสภาพตัวเป็นๆของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเอง ขออนุญาตโยนไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับนี่ นี่คือสภาพเบาะของเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับ สองจุดศูนย์ อี แอล นะครับ ดูสภาพเบาะกันก่อน นี่คือสภาพเดิมๆเลยนะให้เห็นกันจ่าๆเลยนะครับ ไม่มีการรีทัชอะไรกันทั้งสิ้นเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาก่อนนะ แอร์ด้านหลังนะครับในส่วนของตัวคอนโซลตรงนี้นะก็มีลายไม้มาให้ด้วยคือแบบว่าเขาใส่ใจรายละเอียดทุกจุดอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัว เบาะนะครับ เบาะด้านหน้านะครับเวลาเหมือนกับว่าคนขับอ่ะเอ่อไม่สามารถเอื้อมไปปรับเบาะคนนั่งข้างได้นะครับก็สามารถกดปรับเบาะตรงนี้เลยเพื่อแบบเหมือนแฟนเรากำลังนอนหลับอยู่เนาะเราก็แบบไม่อยากไปกวนเนาะเราก็แค่เอื้อมมือมานะครับให้แบบว่า เอนนอนซะจะได้แบบว่าสบายๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือมีมาให้นะครับสำหรับ เบาะข้างคนขับนั่นเองนะครับที่สามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งตรงข้างๆตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณด้านข้างตัวรถนั่นเองผมขอแจ้งรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าทำไมรถนะครับถึงแบบต้องหุ้มพลาสติกนะครับหรือว่ามีอะไรมาคุมด้วยนั่นเองนะครับก็คือทางโชว์รูมของเรานะครับจะมีการฆ่าเชื้อ แบคทีเรียนะครับแล้วก็เชื้อโรคแล้วก็โควิด สิบเก้า ด้วยนั่นเองนะครับเราก็ก่อนซื้อเข้ามานะครับพอรถเข้ามาแล้วนะครับเราก็มีทำการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนนั่นเองนะครับทั่วรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถนะครับเราก็ทำความสะอาดมีลงน้ำยาฆ่าเชื้อภายในรถนะครับแล้วก็ ทุกซอกทุกมุมเลยที่มีฝุ่นเราก็ทำความสะอาดให้หมดจดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวหุ้มหัวเบาะนะครับแล้วก็มีพลาสติกนะครับในการคลุมทับอีกทีถึงจะมาจอดจำหน่ายนั่นเองนะครับอันนี้ก็แบบเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าทางโชว์รูมของเราปลอดโควิดแน่นอนนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบนะครับเราก็จะมีทำการฆ่าเชื้อก่อนให้ท่านได้รับรถไปด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะครับเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ
ดูด้านหลังกันต่อนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับตัว Honda Accord คันนี้นะครับจริงๆแล้วอ่ะโอ้บีบแต่แรงหนานะ
สำหรับเจ้าตัว Honda Accord ตัวนี้แล้วนะครับเราสามารถกดเปิดท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับเพียงแค่กดปุ๊บ ก็เปิดได้เลยนะครับพื้นที่ด้านหลังนี่คือกว้างอยู่พอสมควรเลยนะครับ นี่ ลึกมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้ มีในส่วนของตัวถาดท้ายมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตยก ยางอะไหล่นะครับก็เป็นล้อแม็กเลยนะครับไม่ใช่เป็นล้อกระทะนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับอะไหล่ครบด้วยนั่นเองนะครับ
อ่ะตัวนี้สามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะ มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ จากข้างๆก็เด้งขึ้นได้เลยนะครับ นี่ นี่เด้งขึ้นมาละ น้ำมันนะครับที่สามารถเติมได้นะครับ เก้าหนึ่ง นะครับขึ้นไปนะครับ อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดห้า สามารถเติมได้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองนะครับ
บ้างครับสำหรับเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นั่นเองสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว Honda Accord คันนี้นะครับก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยครับมาชมมาทดลองขับกันก่อนได้นะครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับหรือใครนะครับที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดูได้ที่ description นะครับหรือว่า status ที่ผมใส่ไว้ในด้านล่างนั่นเองนะครับหรือใครนะครับที่อยากจะ add ไลน์มานะครับให้ทางเจ้าหน้าที่วิดีโอคอลนะครับเพื่อจะได้เห็นรถตัวเป็นๆไลฟ์สดเลยนะครับก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะมี คิว อาร์ Code ทิ้งไว้ให้อยู่นั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ